รีวิวหนังสือสำหรับหัวหน้าที่อยากให้ลูกน้องคิดเป็น เขียนโดยชิโนฮาระมาโคโตะ แปลโดยสุภพัฒน์พัฒนาเดชากุล คนทำธุรกิจย่อมมีลูกน้องคอยช่วยทำงาน ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ลูกน้องเหล่านี้คือกำลังสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ดี การเป็นหัวหน้าที่ดี ไม่ใช่แค่พอใจที่เห็นลูกน้องทำงานไปวันๆ แต่หัวหน้าที่ดีต้องมุ่งหวังที่จะเห็นการพัฒนาการที่ดีของลูกน้องด้วย นี่คือหนังสือสำหรับการเป็นหัวหน้าที่ดี ที่จะสอนให้เราเข้าใจว่า การฝึกลูกน้องให้คิดเป็นนั้นต้องทำอย่างไรบ้าง คู่มือพื้นฐานของหัวหน้ามือใหม่ ที่กำลังจะมีปัญหากุ้มใจในการดูแลลูกน้อง อยากให้ลูกน้องพัฒนา โดยเปลี่ยนจากมนุษย์รอคำสั่งให้รู้จักการเป็นคนคิดเองเป็น บทที่ 1 วิธีฝึกให้ลูกน้องคิดเองทำเองเป็น มี 3 ขั้นตอนง่ายๆคือ 1. บอกลูกน้องว่ากำลังคิดอะไรอยู่ 2. ปล่อยให้ลูกน้องคิดเองทำเอง 3. แม้ลูกน้องจะทำผิดพลาดก็ให้คิดว่าช่วยไม่ได้ วิธีเรียนรู้เมื่อจำได้แล้วจะไม่ลืม ค้นพบคำตอบด้วยตนเอง จะทำให้เรื่องนั้นๆ ติดแน่นในความทรงจำ การที่ไม่มีใครคอยสอน จะช่วยให้เราเข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง บทที่ 2 หลัก 6 ข้อของหัวหน้าที่ไม่ธรรมดา 1. ห้ามคิดว่าพอมีลูกน้องแล้วจะสบาย 2. หัวหน้าไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าลูกน้อง 3. ไม่ใช้อำนาจก็ไม่เป็นไร 4. ห้ามบอกคำตอบ 5. อย่าพยายามเพิ่มแรงจูงใจในการทำงาน 6. ให้ลูกน้องทำงานโดยไม่ออกคำสั่ง บทที่ 3 อะไรคือกลยุทธ์ของหัวหน้า โซชูโซกุยู คือกระบวนการการเรียนรู้ โซ คือจดจำให้เต็มที่ ชู คือฝึกฝนซ้ำๆให้เชี่ยวชาญ โซกุ คือ ฝึกจนเชี่ยวชาญ ทำได้ง่ายเหมือนหายใจ ยู คือ เล่นนำความเชี่ยวชาญนั้นไปท้าทายสิ่งใหม่ๆ วิธีสอนที่ผิด 1. สอนเยอะจนเกินไปในครั้งเดียว 2. ลงมือทำเองมากเกินไป 3. สอนน้อยจนเกินไป บทที่ 4 วิธีสอนลูกน้องตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงานจนถึงปีที่ 3 เวลาที่ใช้ในการเรียนรู้ของพนักงานใหม่อยู่ที่ 3 ปี และการสอนงานให้ลูกน้องคิดเองทำเองเป็น ก็ควรที่จะอยู่ที่ 3 ปีเช่นกัน 1 เดือนแรก 1. ให้ลูกน้องทำความคุ้นเคยไม่ใช่จำ 2. หัวหน้าไม่จำเป็นต้องพูดเก่ง 3. อย่าคิดเอาเองว่าลูกน้องต้องมีงานที่อยากทำ 4. ประชุมอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการประชุมสั้นๆกับลูกน้องทีละคน 5. นิสัยที่หัวหน้าอยากให้ลูกน้องมีนั้นคือการจดบันทึก 6. หัวหน้าควรจะพูดอะไรกับลูกน้องในช่วงพัก หัวหน้าควรจะฟังมากกว่า 7. ลูกน้องไม่ได้มีไว้ทำงานแทนหัวหน้า บทที่ 5 9 วิธีรับมือเมื่อเกิดปัญหา 1. ถ้าอยากให้ลูกน้องตั้งใจมากขึ้น ให้บอกว่าอย่าพยายามมากไปนะ 2. วิธีคิดและวิธีบอกส่งงาน 3. อย่าคาดหวังให้ลูกน้องทำงานโดยใช้พลังงานเต็มเปี่ยมตลอดเวลา 4. วิธีคิดพื้นฐานในการตักเตือนลูกน้อง ควรตั้งคำถามไม่ใช่การตักเตือน 5. เมื่ออยากให้ลูกน้องพยายามมากขึ้น ควรพูดว่าพยายามได้ดีนะ 6. กรณีที่หัวหน้าไม่มีเวลาสอนงานให้ หัวหน้าก็ไม่ควรเรียกร้องอะไร 7. หากความสัมพันธ์ย่ำแย่ อย่างน้อยก็ควรมีความสัมพันธ์เชิงธุรกิจ 8. เมื่อรู้สึกว่าลูกน้องไม่เหมาะสมกับงานให้หาจุดแข็งของเขา 9. การคิดเชิงสมมติฐานช่วยให้ลูกน้องเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง